สวัสดีค่ะ แพรวพราวแสงทองค่ะ วันนี้จะพา เอฟ ซี มาเล่นกับน้องนาริตะนะคะ ตอนนี้อยู่ที่บ้านสวนของนิลุยชาแนล พาลูกมา อ่ารับลมเอาบรรยากาศนะคะ ที่บ้านสวนของนิลุยนะคะ พี่น้องคะ เดี๋ยวจะพาไปดูน้องนาริตะนะคะ น้องเริ่มดิ้นเก่งแล้วนะคะ ดิ้นแล้วดิ้นแล้ว เห็นบ่พี่น้อง เห็นไหมคะ อีหนูน้อยดิ้นแล้วค่ะ ทักทายแฟนคลับหน่อยสิลูก นาริตา ทักทายแฟนคลับหน่อยค่ะ เห็นบ่คะพี่น้อง อืม นาริตะ นาริตะ น้องนาริตะ นาริตะ สวัสดีค่ะ ไหนลูก ไหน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 
ข้าขาป้าลูก ข้าขาป้าไว้นี่ไว้ไปวาง
นิ่งแล้ว นิ่งแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆนะคะ ตอนที่น้องดิ้นนะคะ เดี๋ยวดูชัดๆนะคะ มาแอบดูอะไรคุณพ่อ
ไม่อยากดูลูก เธออยู่ในอะไรเนี่ยฉันเข้าไปไม่ได้นี่
อะไรไง <laughs> คุยกับ
ผมชื่ออังเปา อาริตาดิ้นแล้วนะครับผมล่าสุดปฏิ
ฉันกำลังคุยกับลูก กำลังให้ลูกคุยกับ เอฟ ซี อยู่เมื่อกี้
บอกน้องบอกน้องอาริตาบอกไม่เร็ว งวดนี้ ตัวอะไร
วันนี้ก็ทะเบียนรถใหม่ไง
ถ้าก่อนจะยังวันเด่นฉันไว้แล้ว
ตีงแล้วพี่น้องตีนแบบเห็นได้ชัดเจนเลยแบบว่าดุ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 สิแหม แบบมีความสุขแบบ บอกไม่ถูกค่ะอธิบายไม่ถูกเลยนะคะแบบว่า รู้สึกดีรู้สึกแบบ เหมือนเราได้คุยกับน้องเหมือนน้องมีปฏิกิริยา บ่เคยมีโมเมนต์แบบนี้พี่น้อง ก็มีโมเมนต์แบบนี้ไม่คิดว่าเราจะมา อ่าถึงจุดนี้วันนี้จะสินะพี่น้อง วันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะสำหรับทุกคำอวยพรนะคะวันเกิดที่ผ่านไป อ่า หมู่บ้านนะคะเป็นวันคล้ายวันเกิดนะคะที่ได้จัดอ่า แสดงสดหน้าเวทีเพื่อที่จะเป็นของขวัญขึ้นให้พี่น้องแฟนเพลงนะคะ ที่พี่น้องคอยติดตามรับชมรับฟังว่าอยากเห็นการแสดงสดแบบหน้าเวทีอย่างสินะพี่น้องกะ ต่างให้อาจารย์นักดนตรีหางเครื่องแล้วก็ทีมงานนักร้องทุกคนได้มาพบปะสังสรรค์กันเพื่อที่จะได้มาแบบ อ่า เว้าสารทุกข์สุขดิบสู่กันฟังพี่น้องว่า ช่วงโควิด <coughs> ต่างคนต่างกลับบ้านไปอยู่จังใด จังสินะพี่น้องอยู่จังใดกินจังใดสินะ กะนั่นล่ะ มีความ หักความแพงให้ซึ่งกันและกันคือเก่าจังสินะพี่น้องแล้วก็วงของแพรวพราวก็ยังเหมือนเดิมนะคะคือแพรวก็อยาก อ่าบอกพี่น้องเจ้าภาพให้มีความมั่นใจได้เลยว่าแพรวพราว ผู้บ้านฟินแลนด์นะคะแล้วก็ทีมงานทุกคนคือพร้อมที่จะให้อ่าบริการทางเจ้าภาพนะคะโอ้ยห่อนลายพี่น้องห่อนห่อนห่อนเหงื่อแตก พร้อมที่จะรับงานและก็ให้บริการพี่น้องสร้างความสุขให้พี่น้องป้องไปสู่ผู้สู่คนคือเก่านะคะ บางคนก็ว่าแพ้วพราวทองแล้วจาน บ่ล่ำละบ่นี่สิพี่น้องก็ล่ำคือเก่าค่ะยังเหมือนเดิมทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะคะมันเป็นงานที่เฮาฮักค่ะเป็นงานที่เรารักและเราก็ศรัทธาในอาชีพนี้นะคะอาชีพของเฮานะคะบางคนสิว่าอาชีพเต้นกินล่ำกินกระซางแต่ว่า แพรวก็ยังมีความศรัทธาในอาชีพนี้นะคะเพราะว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ทำให้แพรวมีวันนี้ อืมอยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะอาชีพนี้และทำให้เรามีแฟนคลับมีคนรู้จักมากมายมีคนให้กำลังมีคนให้กำลังใจมากมายกะเพราะอาชีพนี้เพราะว่าเพราะว่าอาชีพร้องอ่าอาชีพร้องรำนะคะ ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกคำอวยพรด้วยนะคะ อบอุ่นค่ะอบอุ่นเมื่อวานนี้เป็นเอียงที่อบอุ่นแล้วไลฟ์สดแล้วก็ไปไปฟังย้อนหลังแล้วก็ไปเบิ่งคอมเมนต์แบบอ่านคอมเมนต์ไปแล้วก็แบบมีความสุขไปจังซี่นะ รู้สึก happy รู้สึกดีกับสิ่งที่แบบ เหมือนเฮาเฮ็ดเฮาก็ได้ทำบุญนำค่ะพี่น้อง นักดนตรีหางเครื่องมาอย่างเงี้ย พี่น้องก็จะเห็นว่าอ่า ที่แพรวลงเลขบัญชีไปนะคะลงเลขบัญชีไปที่ว่าผู้ใดอยากให้กำลังใจทีมงาน อ่าน้องนุ่งอาจารย์นักดนตรีเสนาพี่น้องกะก็แล้วแต่เสนาสิว่าสู่ฟังเลยว่าวันแรกนะคะวันแรกที่ไลฟ์สดคือวันที่เจ็ดได้ได้เงินมาลัยออนไลน์ หนึ่งหมื่น บาทนะคะและก็วันที่สองได้มาลัยออนไลน์ หนึ่งหมื่นหนึ่ง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะแต่ก็คือค่าใช้จ่ายมันหลายกว่านั้นอยู่แล้วนะคะค่าใช้จ่ายมันเยอะกว่านั้นอยู่แล้วเครื่องเสียงก็ คือ เครื่องเสียงก็หลายอยู่แล้วนะคะสิบอกสู่ฟังว่าเครื่องเสียงน่ะเพิ่นมาซอยเพิ่นมาซอยหมื่นหนึ่งอ่าต้องขอบคุณอุบลสายันเศร้านำนะคะเครื่องเสียงเพิ่นมาซอยสองหมื่นนั่นเพิ่นมาซอยหมื่นหนึ่งหมื่นบาทนะคะแล้วก็เครื่องปั่นไฟอีกวันละสามพันเพิ่นก็มาซอยก็เป็นหมื่นหกแหละเนาะ แล้วก็จ้างทีมไลฟ์สดอีกนะคะจ้างทีมไลฟ์สดอีก ไอ้แล้วก็มาซอยสี่พันกว่าบาทถึงค่าลูกน้องเพื่อนค่าน้ำมูกน้ำมันนั่นแหละพี่น้องนั่นก็คือสองหมื่นนี่คือคือหมดแล้วนะคะสี่หมื่นห้ากับหกพันกับหนึ่งหมื่นนี่คือสองหมื่นกว่าก็คือ ก็คือจ่ายไปแล้วจ่ายจ่ายเครื่องเสียงจ่ายเวทีจ่ายเครื่องปั่นจ่ายทีมไลฟ์สด อืมจ่ายจ่ายไปคือเบิดเลยนะคะและก็ทีนี้แพรก็มาให้นักดนตรี ให้น้องๆทีมงาน อีก นะคะก็คือ ได้บ่ได้ก็บ่เป็นหยังนะคะแต่แพรก็ก็ถือว่าให้ให้เป็น ของขวัญ ในวันเกิดนะคะให้ ให้ทีมงานเจ้าของเพราะเขาได้ใส่ได้ซอยได้เล็กน้อยๆแล้วก็แล้วก็เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจคือว่าเขาได้ให้อ่าแฟนคลับแฟนเพลง ให้เพิ่นมีความสุขนะคะกำลังบอกพี่น้องฟังว่าได้ยอดอันอันมาลัยออนไลน์เท่าใด
โอ้ได้เท่าไหร่ร่วมแล้ว
สองมือได้สองหมื่นเอ็ด
เล
ก็เลยบิอกเพิ่นฟังว่าเครื่องเสียงนั่นเพิ่นมาซอยหมื่นหนึ่งสองมือ
ศ อืม
เครื่องปั่นไฟนั่นมือละสามพันเป็นหกพัน บานไล่สดกับสี่พันห้า ไล่สดสี่พันห้าก็คือก็ซ้ำว่าเบิดแล้วอ่ะนะก็ซ้ำว่าสองหมื่นเอ็ดก็ซ้ำว่าเบิดนั่นแหละนอกนอกจากนั้นก็คือ กะนักดนตรีหางเครื่องอืมแต่ว่าเฮาก็จะ ให้เอาเอาจกถุงเฮานี่ล่ะจ่ายบ่เป็นหยังนะคะ ก็แล้วก็ก็คือเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องเลี้ยงสุขุสุคนนะคะเฮ็ดแนวกินเป็นหม้อเป็นหม้อไว้ผู้ใดตักกินก็กินผู้ใดอยากม่วนก็ม่วนเครื่องดื่มก็คือ
อุดมสมบูรณ์
เออเครื่องดื่มก็คือบ่อั้นก็ถือว่าเฮาทำบุญทำบุญใหญ่พาลูกพาเต้าทำบุญนะคะ โอ้ยแม่นหยังล่ะนี่ มันคือลิงคักแท้
บุฟเฟ่บุฟเฟ่ไม่ได้บุฟเฟ่ได้พี่น้องมาเลย
สาวเฟ่
ใช่ไปกินบุฟเฟ่ต์อีกแล้ว
ส่วนจะอยู่ไปว่าไปบอสั่นมันว่า
แพ้วแพ้วเป็นคนชวนฉันมือนี่เด้อ
ฉันพูดให้เธอฟังเฉยๆแต่เธอก็อยากกิน
ไปบอไปบอเหมือนเธอไปกินบุฟเฟ่ต์บอ
เขาชวนไปละเด้เขาอีเผิงเขานั่นไปแล้ว
ถ้าไปกินบุฟเฟ่ต์บอ
ที่ยังปาสีเลียงเขาอยู่มันไปก่อน
แต่ก่อนกับบริเลียงแล้ว
ถ้าไปกินบุฟเฟ่ต์หรือไปกินอะไร
จับ
มันพากันไปก่อนนะคะ
ไม่ได้บุฟเฟ่ต์หรือมั้ง
โอเคก็ขอขอบพระคุณนะคะ ทุกคำอวยพรทุกกำลังใจที่มอบให้อ่าแล้วก็ ความอบอุ่นที่พี่น้องมอบให้มานะคะแพรวพราวผู้บ้านฟินแลนด์ทีมงานของเราทุกคน น้องนาริตะด้วย แล้วก็ศิลปินทุกท่านที่มาซอยนะคะ ขอบพระคุณหลายหลาย
ผู้ใดได้เบิ่งไลฟ์สดมาขึ้นถือว่าคุ้มเด้อพี่น้อง
คุ้มอีหลีข้าเจ้าก็มาคุ้มค่ะคุ้มค่ะ คุ้มค่ะ
เบิ่งไลฟ์สดมาขึ้นถือว่าคุ้มแต่ว่าคนบรรลุหมื่นจักจะบรรลุสองหมื่นโดยซ้ำไป
เนียน
อืมบ่หลุดเลย โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้พี่น้องค่ะ อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนนะคะ มีอีหยังอัปเดตก็จะ บอกพี่น้องฟังนะคะ ในหน้าแฟนเพจ Facebook แล้วก็ช่อง YouTube นะคะ บ๊ายบาย